โอเคครับ ผมก็ได้ทำการถอดออก สามหัวมาที่เรียบร้อยนะครับผมดูสภาพก็ ดำแล้วก็ฟันก็เริ่มห่างนะครับผมเป็น หัวเทียนรุ่นเข็มนะครับ ฟันก็เริ่มห่างนะครับผมมันก็น่าจะใช้งานมา เกือบแสนโลได้นะครับ โอเคนะครับผมเร่งเครื่องออกดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ มิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล บำรุงรักษาบ้านบำรุงรักษารถยนต์ของตนเอง สำหรับคลิปนี้ผมก็กล่าวว่าจะมาบำรุงรักษารถยนต์ของตนเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือนิสสันมาร์คเป็นรถมือสองที่ผมซื้อมาให้แม่บ้านใช้งานนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมกล่าวว่าจะมาดูหัวเทียนนะครับพอพอดีว่า เวลาแม่บ้านบอกว่าติดไฟแดง เครื่องร้อนๆรอบมันจะต่ำอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับแล้วก็จะมีอาการแบบสะดุดแต่ก็ไม่สะดุดมากนะครับที่ผมไปลองขับดู ซึ่ง อี พี ก่อนผมได้ทำการเปลี่ยนคอยออกนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนเข้าไปดู อี พี ก่อนได้นะครับวิธีการเปลี่ยนคอยกับอาการของคอยเสียนะครับ พอผ่านไปหนึ่งเดือนพอดีวันนี้ผมเป็นวันว่างๆวันหยุด ผมก็กะว่าจะถอดเปลี่ยนหัวเทียนออกทั้งสามหัวเลยนะครับ เพราะว่า อี พี ก่อนที่ผมตอนผมเปลี่ยนคอยนั้นผมไม่ได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนออกนะครับผมเปลี่ยนแต่คอยนะครับสูบนี้นะครับสูบที่สองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมา พาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยน หัวเทียนออกนะครับส่วนนิสสันมาร์คมันก็จะถอดระบบท่อไอดีออกนะครับถ้าเกิดใครไม่มีความชำนาญหรือว่าไม่เคยถอดไม่เคยเป็นช่างมาก่อนผมไม่แนะนำเปลี่ยนเองนะครับควรเข้าหาช่างนะครับ โอเคครับส่วนวิธีการถอดต่างๆ ไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ กอกงกอกาก็ถอดออกเลยนะครับต่อไปถอดถอด ไอ ดี ครับผม ถอด ไอ ดี น็อตนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณแปดตัวนะครับ บล็อกเบอร์สิบ นี่นะครับผมจะดันเอามาแค่ ดันออกมาแค่นิดเดียวพอนะครับผมผมจะไม่ออกหมดครับผมไม่อยากถอดปลั๊กไฟ อ่าลิ้นเร่งปีกผีเสื้อออกนะครับ เอามาแค่เห็นสูบหนึ่งพอนะครับผมก็จะเอาปากแก เข้าไปขันเอานะครับ เอาเท่าที่มือเราเข้าขันสะดวกสบายนะครับ คอยสูบหนึ่งก็ ยังโอเคสวยใช้งานได้นะครับ ครับ หลังจากที่เราถอดคอยออกทั้งสามตัวไปที่เรียบร้อยถอดพอร์ตไอดีไปที่เรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นการถอดหัวเทียนนะครับ บอกเลยนะครับผมหัวเทียนรุ่นนี้เป็นบล็อกแบบรุ่นเฉพาะเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ ซื้อมาใช้รถตัวเองโดยเฉพาะเลยนะครับผม บล็อกเล็กนะครับผม บล็อกใหญ่เข้าไม่ได้นะครับผม ใครจะเอาบล็อกใหญ่เข้ามาถอดนี่ไม่ได้นะครับ ครับข้อดีของบล็อกคือชุดนี้ที่ผมซื้อมานะครับผม คือมันจะดูดหัวเทียนออกมาด้วยนะครับผมเราไม่ต้องไปเอา คอยไปกดดึงอีกทีนะครับบล็อกนี้มันดูดหัวเทียนมาเลยครับผม สภาพก็ โอ้ ดำมากครับท่านผู้ชม ชุดก่อนผมทำความสะอาดเอานะน่าจะ มากับรถเลยนะครับผมเดนโซ่เลยนะแสนกว่าโล เราก็ทำการถอดหัวสองหัวสามไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมก็ได้ทำการถอดออก สามหัวมาที่เรียบร้อยนะครับผมดูสภาพก็ ดำแล้วก็ฟันก็เริ่มห่างนะครับผมเป็น หัวเทียนรุ่นเข็มนะครับ ฟันก็เริ่มห่างนะครับผมมันก็น่าจะใช้งานมา เกือบแสนโลได้นะครับ ส่วนหัวใหม่นะครับ นี่ครับส่วนหัวใหม่ที่ผมจะใช้ครับผมจะ เลือกใช้เป็นรุ่นนี้นะครับผม บล็อกรุ่นนี้ก็จะดีหน่อยครับมันดูด หัวเทียนเข้าไปเลยนะครับผม โอเค โอเคนะครับหลังจากที่ผมประกอบหัวเทียนเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการใส่คอยเลยนะครับผม แล้วก็ไล่ประกอบท่อไอดงไอดีสายน้ำต่างๆนะครับผมก็ประกอบถอดยังไงก็ไล่ประกอบแบบนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะ โอเคครับผมก็ได้ทำการประกอบทุกอย่างไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือเมื่อกี้ก็เรารื้อยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับผมผมก็ข้ามขั้นตอนรีให้มันเร็วตอนประกอบนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในคลิปนะครับเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ การถอดพอร์ต ไอ ดี นะครับผมก็โอ้บอกเลยว่าถอดยากจนมือแตกแล้วครับผมก็ มันจะใช้ขั้นตอนเยอะกว่ารุ่น โตโยต้า ที่มีหรือรุ่นอื่นๆที่มีคอยแบบข้างบนไม่มีท่อ ไอ ดี แบบพาดเครื่องมาแบบนี้จะถอดง่ายนะครับส่วนน็อตพอร์ต ไอ ดี ก็มีตัวนี้นะครับสองตัวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวตัวข้างหนึ่งตัวแล้วก็น็อตตรง พอร์ตข้างล่างอีกสามตัวนะครับผมก็รวมรวมรวมแล้วก็ ถอดพอร์ต ไอ ดี จะเปลี่ยนหัวเทียนสูบหนึ่งก็มีน็อตอยู่สาม สองเป็นห้า หกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับผมถอดพอร์ตไอดีออกเจ็ดตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครจะถอดออกมาทำทำความสะอาดล้างก็คือ ถอดปีกผีเสื้อออกก็ยกออกมาได้นะครับแต่ที่ผมทำในคลิปก็คือผมแค่ถอดแล้วก็ขยับไปซ้ายขวาเพื่อเอาปากแกมาถอดหัวเทียนสูบหนึ่งเท่านั้นนะครับผม โอเคครับนี่ก็เป็นการประกอบเรียบร้อยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการลองสตาร์ทดูนะครับ ถึงรถไปที่เรียบร้อย เรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวเรา ทำการสตาร์ทดูนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องได้ปกตินะครับ ผมจะทำการเร่งเครื่องก่อนนะครับ ให้ระบบน้ำมันหมุนเวียน ให้ระบบน้ำมันหมุนเวียนเข้าไปในปีกผีเสื้อนะครับเพราะว่าเราถอดท่อน้ำออกนะครับ ก็น่าจะประมาณอุ่นเครื่องไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับให้ ให้ระบบน้ำเนี่ยมันเข้ามาในปีกผีเสื้อนะครับให้เป็นเต็มระบบเพราะว่าเราถอดสายน้ำออกนะครับสายน้ำอยู่ตรงปีกผีเสื้อนะครับ ก็อย่าลืมเช็คน้ำด้วยนะครับว่ามันบกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีน้ำรั่วออก โอเคน้ำยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเสียหายไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ดูสภาพเครื่องก็ปกติไหมนิ่งหรือเปล่าครับอันนี้ก็รู้สึกว่า ยังปกติเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับให้น้ำมันอุ่นก่อนเดี๋ยวเราไปดูรอบแล้วก็เร่งเครื่องกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมติดเครื่องไว้ประมาณห้านาทีนะผมจับดูท่อน้ำก็กำลังอุ่นๆนะครับก็น่าจะได้ที่แล้วครับ คือระบบน้ำหมุนเข้าไปหมุนเวียนมาที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราไปดูที่วัดรอบกันแล้วก็ไปเร่งเครื่องดูนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทเรียบร้อยนะครับผมจะทำการ ปิดประตูปิดทุกอย่างเหมือนกับการขับจริงนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมสังเกตได้เลยครับตอนนี้รอบผมขึ้นมาแล้วครับเป็น หนึ่งพัน รอบหรือประมาณเกือบเก้าร้อยรอบแต่รอบเท่านี้สำหรับผมว่าโอเคนะครับแต่ตามหลักศูนย์ก็ประมาณ เก้าร้อย แปดร้อย รอบนะครับตั้งแต่ผมเปลี่ยนหัวเทียนเข้ารู้สึกว่ามันขึ้นมานะครับประมาณเกือบ หนึ่งพัน รอบนะครับผม ถ้าเกิดเราดูแบบเอ่อตรงๆหน่อยก็ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเร่งเครื่องนะครับ โอเคนะครับผมเร่งเครื่องออกดีนะครับผมเดี๋ยวผมทำการเปิดแอร์นะครับ อันนี้คือเปิดแอร์เปิด ดี ซี เปิดความเย็นทุกอย่างนะครับ เรามาดูกันครับรอบอยู่เท่าไหร่ โอเคนะครับผมยังอยู่นิ่งเหมือนเดิมครับผมประมาณเก้าร้อยห้าสิบได้นะครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับตั้งแต่ผมเปลี่ยนหัวเทียนออกนะครับ ตอนแรกๆที่ผมยังไม่เปลี่ยนรอบอยู่จะอยู่ประมาณแปดร้อยอย่างนี้นะครับผม แบบลองเล่นดูครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับผมมันได้กินหัวเทียนใหม่ก็ดีขึ้นนะครับ เปิดแอร์ติดเครื่องเครื่องร้อนประมาณตอนนี้สิบนาทีได้ละห้านาทีสิบนาที โอเคนะครับถือว่า ดีขึ้นนะครับตั้งแต่เราเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลอง ขับดูสักวันสองวันยังไงถ้ามันมีผลเสียยังไงผมจะมาคอมเมนต์บอกทีหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผม ผมทำการดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสภาพหัวเทียนเก่านะครับเพื่อนๆดำปีเลยครับ ครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็มาทำการ เปลี่ยนหัวเทียนบำรุงรักษารถตัวเองนะครับผมรถใช้งานตนเองนะครับพอดีตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะครับการเปลี่ยนไว้ก็เป็นข้อดีสำหรับเรานะครับผมเราเพราะผมก็ซื้อรถมือสองมาผมจะเริ่มนับหนึ่งใหม่จากที่ผมใช้งานเองนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนคอยนะครับผมตอนนี้คอยผมเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งหัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับการเปลี่ยนหัวเทียนนี้ผมก็แนะนำเข้าหาช่างนะครับเป็นการที่ถอดพอร์ตไอดีมันเป็นพลาสติกถ้าเกิดคนไม่ชำนาญหรือคนไม่เคยเป็นช่างมาก่อนอาจจะทำท่อตัวนี้หักแตกได้นะครับหรือว่าปลั๊กสายไฟต่างๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ